ครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมานำเล่านะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอาถรรพ์นะครับ เตาเผาศพ มีวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอประคำได้ทำการบูรณะเมรุเป็นการซ่อมแซมครั้งใหญ่ เปลี่ยนเตาเผาแล้วก็ทำช่องในนะครับช่องในเตาเผาเปลี่ยนอิฐกันความร้อนทำรางทำอะไรใหม่หมด ทีนี้พอทางวัด ได้บูรณะได้ทำการเปลี่ยนเตาเผาเปลี่ยนตะแกรงรองเปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะครับในเมรุ แล้วก็ไอ้รถที่ใส่ศพเข็นเข้าไปเนี่ยนะครับก็ทำการเปลี่ยนใหม่ แล้วทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า พี่ท่านหนึ่งที่เคารพนับถือกันกับผมเนี่ยที่รู้จักกันมาหลายปีเนี่ยแกมาเล่าผมฟัง เรื่องนี้ได้เกิดกับตัวแกเอง แกบอกว่าทางเจ้าวาดได้โทรมาบอกว่าช่าง ช่างว่างไหม ให้ช่างนั้นได้นำรถมาที่วัดหน่อย อาตมามีของจะให้โยมเอาไปขายให้หน่อย ช่างก็บอกว่างครับช่วงนี้ก็งานก็พอว่างพอไปได้ ช่างคนนี้ก็ได้ตัดสินใจนำรถกระบะ ไปที่วัด พอไปที่วัดแล้วทีนี้ช่างก็ตกใจเจ้าวาดพาเดินไปที่เมรุ ก็ตกใจเช่นเดียวกัน เจ้าวาดบอกว่าโยมช่วยเอาตัวนี้ไป ขายให้อาตมาหน่อยแล้วโยมขายได้โยมก็หักค่ารถค่าเสียเวลาโยมไปเหลือเท่าไหร่ก็โยมก็ค่อยมาถวายวัด ช่างคนนี้บอกว่าได้ครับงั้นก็ขอแรงช่วยกันยกขึ้นรถ ทีนี้ ทั้งพระทั้งเณรแล้วก็ช่างแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนก็มาช่วยกันยกไอ้ รถใส่ศพเนี่ยไอ้ใส่เขาเรียกอะไรกองไอ้เชิงตะกอน นะครับเชิงตะกอนเนี่ยคือเตาเผาศพ พูดง่ายๆว่าเตาเผาศพเนี่ยช่วยกันยกเตาเผาศพเนี่ยขึ้นบนรถ กระบะ ทีนี้ช่างก็ปิดท้ายรถก็เอาตะแกรงอะไรขึ้นไปทั้งหมดก็คือเขาเปลี่ยนของใหม่ทั้งหมดเลย ก็เอาขึ้นไป ทีนี้พอเอาขึ้นไปแล้ว ช่างนี่ก็เลยวิ่งไปที่ร้านขายของที่ประคำขายของเก่าที่ประคำ พอวิ่งไปเสร็จ ร้านขายของเก่าที่ประคำก็บอกว่าที่นี่ไม่รับซื้อ เพราะว่ามันเป็นเหล็กชิ้นใหญ่ นะครับมันเป็นเหล็กชิ้นใหญ่ไม่รับซื้อ ถ้าจะขายก็ต้องไปตัดทอนมาตัดเป็นท่อนมา ทีนี้แกก็ได้ขี่มาอีกที่หนึ่งที่อำเภอระหันทราย ก็ได้มาถาม พอมาถามแล้ว ทีนี้ พอมาถามแล้วร้านนี้ก็พูดเช่นกันบอกว่าเหล็กมันใหญ่เกินไป ร้านนี้ไม่รับซื้อถ้าจะขายก็ต้องไปตัดเป็นท่อนใช้แก๊สเป่าเพราะเหล็กพวกนี้จะเป็นเหล็กหล่อ ก็บอกว่าขายเท่าไหร่ผมก็ขายเขาบอกว่าถ้าจะขายก็ต้องไปตัดมาก่อนถึงจะชั่งกิโล แล้วก็จะซื้อได้ ในราคาเหล็กหล่อ ทีนี้ช่างคนนี้ก็เลยว่าอ้าวงั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดมาให้ ทีนี้แกก็ขี่รถกลับมาบ้าน กลับมาที่หน้าบ้านแกมาจอดรถที่หน้าอู่หน้าอู่ของแกเอง แกก็จอดรถไว้ทีนี้ในตอนเย็น ในตอนเย็นวันนั้นเกิดฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากทีนี้ฝนตกไปถูกรถถูกเตาเผาศพเนี่ย ท่านเชื่อหรือเปล่า ว่าฝนที่ตกใส่กับเตาเผาเนี่ยมันทำให้มีน้ำมันศพ น้ำเหลืองที่มันจับอยู่กับเหล็ก น้ำมันศพที่จับอยู่กับเหล็ก แล้วก็ พวกน้ำมันที่ราดกับศพเนี่ยราดเตาเผาเนี่ย มันโดนน้ำแล้วมันไหล นะเพราะบ้านแกจะชันอย่างนี้มาหาถนนแล้วก็ถนนคอนกรีตอยู่งี้ นะครับ ฝนตกลงมาใส่รถใส่เตาเผาศพเนี่ย แล้วน้ำเหลืองเนี่ยน้ำเหลืองน้ำมันคนที่อยู่กับเหล็กเนี่ย มันได้ซึมออกแล้วมันไหลออกกับน้ำเนี่ย ถนนเส้นนั้นน่ะ เป็นน้ำเป็นน้ำออกเหลืองออกแดงเหมือนน้ำสนิมน้ำเหลืองเนี่ยไหลตลอดทางเลย พอไหลตลอดทางเสร็จก็ไม่กินทีนี้มันได้กินน้ำมันคน ท่านเข้าใจไหมว่าเหล็กที่มันได้กินน้ำมันคนเนี่ย เหล็กตัวนั้นน่ะกลิ่นศพที่มันติดกับเหล็กเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แรงกว่าหมูมาก แรงกว่ากลิ่นอื่นใด กลิ่นศพเนี่ย เป็นกลิ่นที่แรงกว่าสัตว์อื่นๆสัตว์ใหญ่น้อยตายกลิ่นสัตว์เหล่า กลิ่นสัตว์ใหญ่เหล่าน้อยนั้นก็ไม่เท่ากับกลิ่นศพของมนุษย์ กลิ่นศพของมนุษย์เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหม็นมาก นะครับ เพราะมนุษย์นี่เป็นคนที่เป็นสัตว์อย่างหนึ่งที่กินของไม่เลือกนะครับ วัวควายตายกินก็ยังไม่เหม็นเน่าเท่ามนุษย์ และทีนี้ พอแต่น้ำเหลืองมันไหล ไหลทิ้งไปกับถนน พอชาวบ้านเหม็นก็ได้มาบอกช่าง ช่างก็บอกว่าครับครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะตัดแล้วผมจะไปขายแล้ว พอทีนี้ในยามกลางคืน มันมีเรื่องเกิดขึ้นในคืนนั้นเลยหลังจากฝนหยุดตกในกลางดึก แต่เขาก็ไม่ได้ระบุบอกเวลาผมว่าเวลาเท่าไหร่ ช่างก็ได้มาบอกกับผมว่า แกมาเล่าให้ผมฟังทีหลังนะเขามาพูดกับผมฟังว่า ผมนอนกลางคืน หมาซอยนั้นมันเห่ามันหอนทั้งซอยเลย มันทั้งเห่ามันทั้งหอน แล้วก็มีพร้อมกลิ่นกลิ่นที่กลิ่นเหม็นกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นเหมือนน้ำมัน ที่มันฉุนๆมากๆมาเลยเหมือนน้ำมันศพน้ำมันคนมาเลย เหมือนเวลาเราอยู่ใต้ควันเผาเนี่ยจะบอกกลิ่นแรงมากอาจารย์ กลิ่นเหม็นมาเลยทีนี้พอกลิ่นเหม็นมา ทีนี้ หมาก็เห่าหมาก็หอน แล้วทีนี้พี่คนเนี้ยที่เป็นช่างเนี่ยแกเป็นคนที่กลัวผีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วคือเป็นกลัวคนกลัวผีมาก เป็นคนที่มีความกลัว ทีนี้ แกกลัวทีนี้ แกก็บอกว่า เดี๋ยวเราจะรีบตัดเหล็กตอนเช้าจะรีบตัดเหล็กแล้วจะรีบเอาไปขาย พอตอนเช้า นะครับพอตอนเช้า ชาวบ้านบอกว่าในซอยนั้นบอกว่านอนไม่ได้ มีกลิ่นมากแล้วหมาทั้งเห่าทั้งหอนให้ช่างเอาของไปคืนวัดซะ ไม่ต้องเอาไปขายแล้วไม่ต้องตัดแล้ว เดี๋ยวมันจะเกิดอาเพศหรือเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวในหมู่บ้านของเรา เพราะว่าเหล็กเผาผีเนี่ยมันควรอยู่ที่วัด มันไม่ควรอยู่ที่บ้าน เพราะว่าช่างเอามาใส่รถไว้ ในบนรถเนี่ยแล้วมาไว้ที่บ้านมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี กลัวเป็นเสนียดจันไรกับบ้าน เพราะว่าเท่ากับเราเอาผีเข้าบ้านคนแก่คนเฒ่าได้ไปบอกช่าง ช่างก็บอกว่าครับผมก็คิดเหมือนกันแหละแต่ที่เราว่าจะเร่งตัดแล้วจะรีบไปขายจะใช้แก๊สเป่าไปขาย ชาวบ้านคนเฒ่าแก่ก็มาตอนเช้าก็บอกช่างก็เลยตัดสินใจ ได้เอารถใส่เตาเผาเนี่ยไปคืนที่วัด จนเท่าทุกวันนี้เตาเผาก็ยังอยู่ที่วัด แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น ทีนี้ก็มีชาวบ้าน นะครับชาวบ้านบางคนได้พบเห็น กับวิญญาณที่มากับ ตะแกรงเผาศพเนี่ยหรือว่าไอ้ เตาเผาศพเนี่ย ได้มีวิญญาณมาด้วย ก็คือ ตอนที่เอาตะแกรงเนี่ยมาไว้ที่บ้าน มีคนขับรถผ่านไปมา ก็มีคนพบเห็น ว่ามีคนขึ้นนั่งอยู่บนเตาเผา ทั้งหญิงทั้งชายหลายคนมาก ขึ้นนั่งอยู่บนเตาเผาศพเนี่ยที่อยู่บนรถ อันนี้หลังจากเอาของไปคืนเสร็จเขาได้มาเล่าให้ช่างฟังช่างก็บอกช่างก็ตกใจเช่นเดียวกัน แล้วทีนี้ หลังจากนั้นอีกก็มีคนมาเล่าอีกบอกว่าในช่วงที่ช่างเอาของไว้ที่บ้าน แล้วพอเอาไปส่งที่วัดเสร็จ กลางคืน ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนเดิน หน้าบ้านช่างเนี่ยก็คือเดินในซอยนะเดินไปเดินมาแล้วทำให้หมาเห่าหมาหอน มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่คนที่เดินนั้นไม่เงยหน้าขึ้นก็คือเป็นการเดินก้มหน้า ในยามกลางดึกกลางดื่น เดินก้มหน้าเดินแบบช้าๆอืดๆเฉยๆก็คือเดินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่พูดคุยกัน เดินไปสุดซอยแล้วก็เดินกลับเป็นอย่างนั้นอยู่สักพักใหญ่หนึ่งหลายวัน นะครับ จนช่างนั้น ได้ไปจุดธูปบอกกล่าว ขอโทษขอขมา ที่ได้นำพาสิ่งของเหล่านั้น ที่จะเอาไปขายโดยที่ช่างนั้นไม่ได้รู้ว่ามันจะเกิดอาถรรพ์เกิดเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น จนได้ไปจุดธูปบอกกล่าวขอโทษขอขมาแล้วให้ ย้ายออกไปแล้วก็ให้ออกจากตรงนี้ไปซะเพราะเตาเผาได้ไปส่งคืนที่วัดแล้ว นะครับเรื่องนี้ก็ช่างคนหนึ่งที่อำเภอประคำได้มาเล่าให้ผมฟังผมก็จำได้คร่าวๆ เพราะว่าแกเล่าให้ผมฟังสองสามรอบผมก็จับใจความได้เท่านี้แล้วก็ได้มานำเล่า ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง นะครับส่วนท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามใน YouTube ไว้ด้วยแล้วก็ใน TikTok ไว้ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยทั้งช่องอาจารย์แจ็คพันศพแล้วก็ศิษย์อาจารย์แจ็ค ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังขอบคุณมากครับผม